กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับ อยู่กับพี่ฟูอีกแล้ว และวันนี้ก็อยู่กันในเกม Brain Out EP 8ปวดหัวกันต่อนะครับ เมื่อการเสียเวลาไปเริ่มดูกันเลยล็อกอินโอ้โห มาก็ปวดหัวเลยทีนี้มีลูกเจี๊ยบอยู่กี่ตัวโอ้คำถามนี้เป็นคำถามง่ายๆเราก็แค่เลื่อนลูกเจี๊ยบออกเห็นหรือเปล่าอ่ะ นี่เห็นไหมโอ้ มันเก่าแล้วมุกนี้อ่ะ2 4 6 6ตัวครับผมคุณครู อ่ะฮะ1 2 3 4 5 6เอ้า7อ่ะ7ตัวอ่ะ7ตัวครับ เฮ้ย ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ1 2 3 4 5 6เนี่ยลองเขย่าสิ เขย่าอีกแล้วทุกคน ไม่มีอะไรเฮ้ยสรุปลูกเจี๊ยบมีกี่ตัวก็6ตัวไงก็ถูกแล้วอ่ะ3 3นี่เป็น6หรืออาจจะเป็น1 2อ้าวไล่เลยอ่ะมันต้องมีถูกสักอันอ่ะ5 6 7 8 9 10 11 11ตัว What มันโผล่มาจากไหนวะน่ะปลอบใจน้องหมาไม่เป็นไรนะลูบหัวนะโอ้โหกระดูกให้น้อง เอ้า อีกแล้วมันมาแบบนี้อีกแล้ว โยนกระดูกปิ้วโยนกระดูกปิ้ว ไม่ใช่เอาให้น้องหมาไม่ใช่ คืออะไรเนี่ย จริงๆแล้วกันอยู่เคียงข้างกัน มันก็ดีมากกว่าเดี๋ยวเมื่อกี้พี่ทำอะไร <laughs> เมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้กดมั่ว เอาชนะในศึกมวยครั้งนี้โอ้โหเป็นไม่เอาอะหนีดีกว่า หนีดิไม่เอา เฮ้ยต่อยว่ะโอ้ย เชี่ย1 2หลบ มาเด้1 2นี่ไงหลบ มาเด้มาเด้1โอ้ย ขอใช้สมาธิเอาชนะศึกมวยครั้งนี้ อ๋อเปลี่ยนตัวยูให้เราเป็นตัวใหญ่นี่ไง หาแม่ไก่ แม่ไก่อยู่นี่ไงลูก หาแม่ไก่อีกแล้วเหรอ ฮะรวมร่างกันไหมลูกอันนี้เฮ้ยหรือว่าเราต้อง ตบตีลูกเดี๋ยวแม่ไก่มา เอ๊ะ เอ๊ะ หาแม่ไก่แม่จ๋า แม่อยู่ไหนแม่ไก่ เฮ้ยอันนี้ไม่รู้จริงๆฮะทำไงอะทุกคนอันนี้ใครรู้คอมเมนต์บอกพี่หน่อยสิ มันทำไงหาแม่ไก่เฮ้ยลองเขย่าไหมลองเขย่าไหมคิดอะไรไม่ออกเขย่าไว้ก่อน ไม่เกี่ยวฮะ แม่ไก่อุ้ยพี่ยอมอันนี้ขอใช้ตัวช่วยนะฮะยอมแพ้ แม่ไก่อยู่นอกจอลองลากที่จอดูสิ ลากโอ้ นี่ไงโอ้โหถามจริงใครจะไปตัดสลูครับเนี่ย ผลรวมของตัวเลขสูงสุด3ตัวด้านล่าง3ตัวด้านล่างก็คือตรงนี้เหรอ15 16 17 17อ้าว5 1 3 2 6 0เฮ้ย คืออะไรอ่ะขอยอมแพ้เลยอ่ะ ยอมแพ้ครับ ตัวเลขคีย์บอร์ดก็อยู่ด้านล่างไง7 8 9ไอ้เคียแล้วใครจะไปรู้เล่าโอ้ยเวรเอ้ยมันหมายถึงตัวเลขคีย์บอร์ดแล้วเราก็มานั่งกันก็ไม่บอกอะไรอ่ะโหเกมนี้มันเล่นลิ้นนะทุกคนนะ โอ้โหอ๋อ อย่างนี้นี่เองโอ้โห ว้าว ระบุคำ10113น่าจะใช่ถ้าให้เดารหัสผ่าน10113ไม่ใช่1ก็7อ่ะ70773เฮ้ยโอ้โหโคตรเก่งเลยว่ะแล้วก็คลิกหลอดไฟอันที่4โอ้ให้กดหยุดอ๋อหยุด เฮ้ยมันง่ายอย่างนี้เลยเหรอเอาละขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ถือว่าเกมมันปั่นดีนะฮะ ก็จะมี part ต่อไปเรื่อยๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือจะสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกช่องหรือส่ง Super Thanks ก็ยินดีมากเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support กันมาไม่ว่าจะเป็นหัวเล็กหัวใหญ่หัวซุปเปอร์นะครับก็ขอบคุณมากเอาไว้เจอกัน EP หน้า EP นี้ขอตัวไปก่อนอาริกาโต